สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีนะครับผมการปรับนะครับหน้าจอนะครับในกรณีที่ เราปรับแล้วนะครับผมหน้าจอก็ ยัง หลวมอยู่นะครับผมในกรณีที่เราคลายตรงเนี้ยขันตรงนี้ตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับเราขันแน่นแล้ว นะครับผมไม่สามารถที่จะขันต่อไปได้แล้วครับตรงนี้ยังหลวมอยู่นะครับยังก้มหน้านะครับ ยังก้มหน้าอยู่นะครับผมวิธีการนะครับให้เราคลายนะครับผม น็อตนะครับผมตรงจุดนี้นะครับคลายออก ให้หมดเลยนะครับผม หมุนคลายออกให้หมดเลยนะครับ พอหมุนคลายออกเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะเป็น เห็นเป็นแป้นอย่างนี้นะครับผมมีแหวนนะครับผมแล้วก็มีสลักนะครับผมค้ำไว้ นะครับ1อัน ให้เราทำการนะครับผม นะครับเอาแหวนออกก่อนนะฮะให้เราทำการเอาน็อตนะครับผม ขันเข้าไปตรงนี้ ขันเข้าไป ขันตรงนี้เข้าไป ขันตัวนี้ นะครับให้แน่นเลยนะครับขันไปอีก ให้น็อตตัวนี้มันรั้ง ครับแคมสองตัวนี้ให้เข้าหากันนะครับ วัดจากอะไรวัดจากตัวนี้ครับถ้าเราสวมเข้าไปปุ๊บมันยังมีช่องว่างอยู่นะครับผมให้เราขันตัวนี้เข้าไปอีกนะครับ ขันเข้าไป ครับขันเข้าไปให้แน่นแน่นๆเลยนะครับ พอเราแน่นตึงมือเราปุ๊บ ให้เราเอาตัวนี้มาทาบดู ถ้าเกิดมันไม่มีช่องว่างหากันเนี่ยแสดงว่าตัวนี้เริ่มแน่นแล้วให้เราคลาย น็อตตัวนี้ออกนะครับผม คลายน็อตตัวนี้ออกเลย พอคลายน็อตเสร็จปุ๊บ นะครับผมให้เราเอาแหวน มาใส่กับแป้นตัวนี้นะครับ ใส่กับแป้นตัวนี้ เอาแหวนมาใส่กับแป้นตัวนี้นะ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ก่อน นะครับผมมันจะเป็นเบ้าของมันเลย แล้วนำสลักนะครับ ใส่เข้าไป จากนั้นเราก็ขยับ ให้แน่นนะครับขยับ รูมันจะตรงกันนะแหวนมันจะอยู่ในท่านี้นี่ตัวนี้จะอยู่ในท่าแบบนี้เลย นะครับจะอยู่แบบนี้แหวนก็จะอยู่แบบนี้ สลักมันก็จะตรงรูก็จะตรง ให้เรานะครับเอาน็อตขันเข้าไป ขยับแล้วเอาน็อตขันเข้าไปให้ตรง นะครับ จากนั้นเราทำการขัน ให้แน่น เมื่อเราขันแน่นแล้วนะครับนี่แน่นแล้ว ตัวนี้จะแข็งเลยจะแน่นเลย นะครับ จะแน่นทันทีจะงัด แน่นมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดชม